เรื่องของควันหลงบางกอกไพรด์เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะเขาก็มีการที่จะไปถามคุณไอติมพริษฐ์วัชรสินธุ์ซึ่งอยู่กับทางก้าวไกลเนี่ยแหละ
ครับ ครับ
สมรสเท่าเทียมที่ก้าวไกลผลักดันมาเนี่ยจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่ คุณไอติมบอกว่าหลังจากได้รัฐบาลใหม่ร้อยวันไม่แพ้ค่าแรง
ครับ อา
สี่ร้อยห้าสิบ บาทขั้นต่ำก็น่าจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างกันละค่ะ เรื่องนี้คุณไอติมพริษฐ์วัชรสินธุ์ซึ่งอยู่กับทางก้าวไกลนะคะ ก็ได้มีการที่จะตอบคำถามนี้ในกิจกรรมบางกอกไพรด์สองพันยี่สิบสามละค่ะ เมื่อวันอาทิตย์เมื่อที่ผ่านมานะคะ ก็ถูกจัดในเวลาที่สังคมเนี่ยคาดหวังความสำเร็จอันใกล้ของกฎหมายสมรสเท่าเทียม ที่จะคุ้มครองสิทธิ์ให้ทุกคู่รักได้แต่งงานกันได้ หลังจากผลการเลือกตั้งนำมาสู่การแก้กฎหมายสมรสเท่าเทียม ระบุให้เป็นหนึ่งใน ยี่สิบสาม วาระที่จะเปลี่ยนแปลงตาม แปด พรรคที่ประสงค์จะตั้งรัฐบาลใหม่ร่วมกันลงนาม เอ็ม โอ ยู แล้วก็จะร่วมกันผลักดันล่ะค่ะ เพราะว่าการสมรสเนี่ยไม่ได้มีแค่ความสำคัญในเรื่องของสัญลักษณ์ความรักระหว่างคู่รักที่รัฐเคารพแล้วก็รับรองนะคะ
ครับ
แต่ว่าเป็นการเปิดประตูไปสู่สิทธิ์อีกหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรับมรดกสิทธิ์กู้ร่วม สิทธิ์รักษาพยาบาล ลดหย่อนภาษี สิทธิ์ด้านการสมรสและสวัสดิการอื่นๆที่ตามมา ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตและสถานะทางเศรษฐกิจของคู่รักโดยตรงล่ะค่ะ ถือว่าไม่ได้เป็นอภิสิทธิ์ที่กลุ่มผู้หลากหลายทางเพศเรียกร้อง แต่ว่าเป็นสิทธิพื้นฐานที่มนุษย์ทุกคนและคู่รักทุกคู่พึงได้รับเสมอภาคและทั่วหน้ากันล่ะค่ะ ส่วนกรอบระยะเวลาพรรคก้าวไกลเนี่ยตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าจะต้องสำเร็จภายในร้อยวันสำหรับการที่จะผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียม ร้อยวันที่ว่าคือหลังจัดตั้งรัฐบาลได้นะ
ครับ
เนื่องจากกระบวนการไม่ต้องเริ่มจากศูนย์แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าคณะรัฐมนตรีสามารถออกมตินำร่างที่ค้างในวาระสองของสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบห้า นำมาพิจารณากันต่อในกระบวนการนิติบัญญัติได้ ถ้าสำเร็จเนี่ยบางกอกไพรด์ปีหน้าก็จะจัดในประเทศที่คู่รักทุกคนทุกเพศสามารถสมรสกันได้ล่ะค่ะ ส่วนความสำเร็จของการผลักดันกฎหมายสมรสเท่าเทียม ถ้าสำเร็จเนี่ยไม่ได้เป็นชัยชนะของกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส เท่านั้นในการต่อสู้เพื่อสิทธิที่ควรได้รับแต่แรกล่ะค่ะ แต่ว่าเป็นชัยชนะของประชาชนทุกคนที่อยากเห็นประเทศไทยเนี่ยก้าวไปข้างหน้า เพราะว่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมจะเป็นหมุดหมายและองค์ประกอบที่สำคัญของการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย สู่การเป็นประเทศที่เสรีและเป็นธรรม คุ้มครองสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของทุกคน นอกจากนี้ก็จะเป็นประเทศที่โอบรับความหลากหลายในฐานะจุดแข็งของสังคมไทยด้วยล่ะค่ะ
โอ้